มาดูกันว่ามันโถจะได้ยินเสียงอะไรดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหูตั้งแล้วเนี่ย เมื่อกี้ยังหลับอยู่นะเมื่อกี้ ก็ได้ยินเสียงอะไรดังก๊อกแก๊ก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 มาแล้วครับ
ดูดิ สนใจไหม
นี
ส่นใจไหม
เขาเจออันนี้ได้ยินเสียงอันนี้
มาเราจะแกะกันโอ้โหดูความกระวนกระวายดูการนั่งรอโอ้โห มานั่งรอ
นั่งรอกระวนกระวายแล้วเนี่ย
ไม่เอา กระวนกระวายโอ้โห
เมื่อกี้ยังหลับอยู่นะ
เมื่อกี้ยังหลับเอาไหม เอาให้คุณ นี่ เอาให้คุณ
นี
สวัสดีก่อน่สวัสดีครับก่อน ขอมือสวัสดีครับก่อนไม่ดม
ปึ๊บ
มาเร็วขอมือสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับแล้วจะให้กิน เนี่ยเร็ว มา
กินขนมหวานพี่น้อย
สวัสดี โอ้โห สั่นวอกเลย หมาฝรั่งพี่น้อย
หมาฝรั่งกินได้ทุกอย่าง
กินขนมปัง ดูมันกินนี่ นี่ดูมัน นี่อร่อยไหม เออ โอ้โหติดคอตายอันนี้เอา